ตอนที่ตอนที่ไลฟ์ไปตอนบ่ายก็แย่นะครับไลฟ์แย่เกินไปก็มาไลฟ์ตอนเนี้ยโอเค อีกเกี่ยวโลงวันนี้หยุดแม่กันเลยอีกทีนี้แบบฆาตกรนะคล้ายๆจะไปไลฟ์ปั่นไฟอะไรพวกนี้ อ๋อโต๊ะซื้อใหญ่โพด ไม่ทำอะไรฮะไปไป เอ้ยเอ้ยเจอเครื่องปั่นปั่นครับปั่นปั่นยึดแม่ ปั่น กดสีเอา เอาปั่นช่วยกันอีแกซัด อืมนอแม่งเรื่องนี้โอเคโอเคไม่ได้มาปั่นช่วยกันเร็ว เออ อย่ากดพลาดนะมึง มันเมื่อคืนนี้กูกดยัดแม่ดู เกมอย่างดีนะครับไอ้สัตว์เอ้ย สวยทันอยู่ อีแก อืมกูรู้มองหน้ากูอยู่มึงไม่ต้องโทษเรื่องโทษกูหรอกมึงไอ้เหี้ยกดผิด อีเกียมันมาอีเกียมันมา ซ่อนเร็ว กูอยู่ตู้อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันได้มาอีเกียมันได้มา กูต่อเลย จะเสร็จแล้ว ปริจ้าเสร็จแล้วจ้าปริจ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้วปริจ้า เอาชนะเหรอ อ๋อมันไปเพื่อนโดนจับช่างไม่อย่างเงี้ยโง่เองโอ้พวกมึงนี่โง่ได้ใจจริงๆเลย ไปเลยจ้าหาเครื่องต่อไปเลยจ้า What the fuck สองคนแล้วโอ้ยใช่ไหม อ๋อไม่ใช่โดนเพื่อนไอ้คนเพื่อนคนที่ช่วยไปโดนจับโอ้เกินไป ขนาดพ่อจับตุ้มแดงเลยยึดแม่ อ้าวเยี่ยวนกลับมาห้องเดิมซัด ไปเลยจ้า ไปเลยจ้าหาเครื่องปั่นต่อเลยจ้า ไอ้เหี้ยอยู่อย่าอยู่แถวนี้กันไปอยู่อยู่ทุยอย่าอยู่ใกล้แถวนี้กันไป อันตราย เหลือกูคนเดียวใช่ไหม โอ้กันไปยึดแม่โอ้พวกมึงก็ทิ้งกูเกินโอ้ ขนาดพ่อไงสัตว์ ตอนนี้กูอัดอยู่หลังบ้านนะอัดหน้าบ้านไม่ได้นะบ้านมีการก่อสร้างอยู่ มึงได้ยินเสียงไก่ขันก็ดีแล้วดีกว่ายินเสียง โปเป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 อะไรพวกนี้อย่าเถอะ รีบหาเครื่องหมดไฟเร็วอีเก อีเกหายไปไหนโอ้เกินไปอีเกทิ้งกู เป็นควยเลยสัตว์ไปหาเครื่องครับ กูจะเล่ ไม่ใช่มันไม่ใช่ไอ้เหี้ยก็เหี้ยความกากาก อีเกโดนไหมนะ ไอ้เหี้ยกูต้องไปช่วยชินะอุ้ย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  เป็นตัวแทนตัวตายนะเพื่อน ไป มึงอย่าล่อมานี้อีแกอีแกมาเลยกูอุ้ยอุ้ยมันมากูแล้วไปแล้วอยู่พ่องเหรอ อยู่งูเหรอ อยู่ก็เลยสัตว์ไปเร็วอีแกอย่าอยู่นี่เดี๋ยวมันก็ตีหัวอีกไป วิ่งไปพี่ตูเลยอีแก อีแกมันมายิดแม่ มันเอากู มันเอากูกูรอดอุ้ยเชี่ยกูรอดได้ไงวะเนี่ยสองตาติดแล้วอืมเกินไป เทพโพดเดี๋ยวไปปั่นเครื่องก่อนโอเคมาเสร็จแล้วมาอีแก อืมคณะพ่องขันยังดิสัตว์ โดดจุกโอ้ไม่มีใครไปอีแก นำทางเลย เนาะ เพื่อนโดนไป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 ช่วยไปช่วยเลย มึงแทงนะเว้ยมึงคนเข้านะกูจะเข้าทีหลัง มึงเข้าหน้าเลยกูจะเข้าหลังไอ้สัตว์ อีเกมาก็ไปบอกกู จะเข้าไหมล่ะอีเกเข้าเข้านะ เข้ารีบเข้ารีบเข้ารีบเข้าช่วยช่วยกดดีกดดีกดดีไปแล้วอีแกไปแล้วช่วยเพื่อนแล้วไปเลยไปเลยยินแม่ไปเลยไปเลยยินแม่ สวย ไปจ้าไปจ้า มึงใส่ดีมึงใส่ดีมึงใส่ดีจ้า มึงใส่ดีโอ้ยยินแม่เฮียไม่นะ ช่วยกูก่อนดิแกเว้ยอย่าลากกูไป ไอ้แก เฮ้ยมันไม่เห็นกู พี่ได้อยู่ได้อยู่ เร็วเร็วกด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 เอาขี้ไม่เห็นกูตาโง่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 ไม่เห็นกูไม่เห็นกู ทุกคนไม่เห็นผมทุกคนไอ้แกยังโง่เลยเหี้ยยังโง่นี่โอ้คุณโง่เลยสัตว์ ตื่นตื่นตื่นไอ้เหี้ยเป็นลมแดดเลยสัตว์ อุ้ยมาเร็ว ไปดิจ้า ปิดประตูแป๊บ ไม่เรียกเลยอีแกไม่เรียกจ้า มาพ่องไอ้สัตว์ไปแล้วอีแก คิงยูออเกมเมอร์ ปอดปอดยัดแม่ไปแล้วมึงใช้ชีวิตต่อไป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  พ่องไอ้สัตว์อีแกหน้างูตีเดี๋ยวกูโอ้เกินไปอีแก มึงยังใช้ชีวิตต่อไป โอ้ไม่ช่วยกูละเพื่อนกูยังช่วยมึงเออไอ้สัตว์ อีแกแม่งเล่นเฝ้าไอ้เหี้ยได้มึงมึงนะกูจะล่ามึงคนเดียวเลย กูจะเป็นคนล่ามึงคนเดียวแน่ มาช่วยกูมาช่วยกูมันไปตอนที่มันไปอีแกทำอะไรกัน ช่วยกูก่อนโอ้กูยังชอบเลย ทุกคนรัวแล้วครับเพื่อนไม่ไม่ช่วยกูอะครับหลังจากที่กูช่วยมันไอ้สัตว์ อ่ายึดเค กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว มาหน่อย นี่ไม่มีใครมาได้เฮียกูไม่ช่วยใครแน่นอน เฮ้ยสวยโอ้ยกอดกูนึกว่าจะไม่มีใครมาได้เฮีย ช่วยเกียร์กัน กูอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนไหม ข้างนี้ใช่แล้วโอเค ให้เกียร์กัน อีเกียร์มันยังไม่ตายใช่ไหมใช่ยังรอด มาเหรอว่าอะไร เอาแม่ง พูดอีแก เฮียพูดไม่ได้กูลืมไปเย็นแม่ กูเชี่ยม้าม้าไอสัตว์เปลี่ยนตัวเลยอ่ะ อืมเฮียเจริญ ปิดประตูไม่ได้เออเฮียกูจะปิดได้กู เชี่ยอืม เอาเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนอยู่ทางนู้นกันเลย ไปพ้นไปนู่นกันไปนู่นเลยไปนู่นเลยไปไปปั่นเครื่อง พระเจ้าพระเจ้าพระเจ้าพี่ไปแล้วน้องชาย พี่ไปแล้วน้องชายยื้อก่อนเกียร์คุยน่าเกลียดทั้งไร ยื้อไว้สัตว์ อ๋อนี่มีทางออกอยู่ข้างล่าง อุ้ยเฮียต้องเสี่ยงดวงบ่นี่ มันตีเดียวดับเลยนะเนี่ย อุ้ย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 มันเห็น แป๊บหน้าแป๊บหน้าอย่าเพิ่งหน้า แกไม่เห็น เก๋ไปเลยสิเก๋ เพื่อนโดนอ่ะเพื่อนโดนอ่ะไปช่วยเพื่อนหน่อยดิ เพื่อนอยู่ข้างบนด้วยไอ้สัตว์ มึงอย่ารีบมึงอย่าเพิ่งรีบ กูให้ชีวิตแล้วเพื่อนให้ชีวิตแล้วไปตัดอีแก วู้ วู้ รอเร็วรอเร็วรอเร็ว รอเร็วดิรอเร็วดิ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนเหรอวะไงไอ้เหี้ยไม่รู้เนี่ยอยู่ไหนมันปั่นมันอยู่ไหนเนี่ย ปั่นคนเดียวแม่งกระพังอยู่คนเดียว โอ้เหี้ยเล่นโง่นะได้เหรอ เล่นโง่เกินไอ้เหี้ยมามามา อีเก๋ใครวะ โอ้ยอีเก๋ปั่นยัดแม่ปั่นโง่โง่ไอ้สัส ไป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 รีบไปรีบไป รีบไปเลยรีบไปเลย กลัวแพ้แม่กลัวแพ้ตอนนี้กูแพ้แน่นอนยัดขี้กลัวแพ้ไอ้สัสว่ามันดูแต่ทางดูจากทรงแล้วเหี้ยแพ้แน่นอน กูไม่ช่วยเพื่อนนะไอ้สัสกูเอาตัวรอดก่อน แม่กูจะรอดได้แต่เกมนี้ยากเกิน วิอีแกอีแกมา วิ่งยาวจ้าวิ่งยาวจ้าไปแล้วไปแล้วจ้า กูขึ้นทางนี้ก็ได้วะกูจำได้มีทางออกอยู่หุ่น ถ้ากูจำไม่ผิดนะ มันมีทางออกอยู่ข้างบนใช่ไหมวะ ใช้คำที่กูว่าถ้ากูจำไม่ผิดเด้อ ใช่หรือไม่ อันนี้ไม่ใช่ทางออกยัดแม่หลอกดาว ไปเลยจ้ากูโดนกันหรอกจ้า โดดชึบ อ๋อยัดแม่กูโดนไอ้สัตว์ อู้กูอย่างชอบเลยนี่เฮียเออกันไปน่าหี น่าหีโพดเอ้าโดนทุกคน จบครับโอ้ยเฮียเออยัดแม่ทุกคนเร็วโดนเร็ว อีแกงจำมึงเจอเฮียกูจะจำหน้าไว้เลยเฮียชื่อเฮียอะไรนะ กูจะจำหน้าไว้สัตว์ โอเคก็ไลฟ์ของวันนี้เป็นประมาณนี้นะครับผมไม่อยากไลฟ์เยอะจะเก็บแบตไว้แล้วตอนคืนนะก็ไลฟ์นี้จบเพียงนะครับบาย